สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์อุดรนะคะ วันนี้มาดูการเคลื่อนย้าย บ้านน็อคดาวน์ค่ะ
จับ
ด้วยรถ
เอกว่าไก่มาจับทางพี่
6 ล้อติดเครนค่ะ
ไก่มาจับทางนี่ไก่
หลังนี้เป็นเรือนไม้หลังเล็กนะคะ
นี่เราไก่มาจับทางพี่แม่เสาข้างน้ำรอยตุกแม่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ขนาดของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนขนาด 2x2.5 ค่ะ ระเบียง 1.3 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งทำเข้ามาได้ค่ะ หลังนี้สร้างด้วยไม้ เนื้อแข็งรวมนะคะ ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทค่ะ ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ราคานี้ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งเป็นไม้ชนิดอื่นได้นะคะ ไม้สัก ไม้ประดู่ค่ะ บ้านน็อคดาวน์อุดรสร้างบ้านด้วย ไม้ใหม่นะคะ ไม้ใหม่ลายสวยทุกหลังค่ะ รับรองว่าไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ตามมาแน่นอนค่ะ หลังนี้เป็นออเดอร์สั่งทำนะคะ ของลูกค้าอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครค่ะ ส่งของกันพรุ่งนี้แล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 22 มิถุนาค่ะ พ.ศ. 2562 ค่ะ ขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจ กดดูข้อมูลใต้คลิปได้นะคะ มีลิงก์ไลน์ มีลิงก์หน้าเพจค่ะ ทักหนุยเข้ามาเลยนะคะ บ้านน็อคดาวน์อุดรธานีค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ